สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงธนสรผาใต้ เลขที่ ยี่สิบหกมหนึ่งทับสี่ค่ะ วันนี้จะมาเสนอวิธีการทำเรื่องการแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรงค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้ขีดส่วนของเส้นตรงค่ะ แล้วก็ ก็ตั้งชื่อส่วนของเส้นตรงค่ะ A B ค่ะ หลังจากนั้นให้นำวงเวียนมาไว้ที่จุด A ค่ะ แล้วก็เอาให้กลางให้เกินครึ่งค่ะ แล้วก็ขีดให้มันเป็นส่วนโค้งค่ะ ทาง B ก็ทำเหมือนกันค่ะ แต่ว่าไม่ต้องเปลี่ยนขยับวงเวียนเลย ทำให้มันเป็นจุดตัดค่ะ แล้วก็เกิดจุดขึ้นมาสองจุดค่ะ แล้วก็จุด แล้วก็เขียนชื่อจุด หลังจากนั้นให้นำมาขีดเส้นตรงกลางค่ะ แล้วก็มีจุดขึ้นมาใหม่คือ แล้วก็จุด E ค่ะ แค่นี้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
ควันจากบุหรี่ที่คุณสูบมันลอยมาเข้าจมูกผมเป็น second hand smoking คุณเป็น smoker นี่นา สโมสรพนักงานสูบยา